เฮ้ย ลุงเข้ามาแล้ว เก็บขวดไว้ตั้งนานให้เขา เอาขวดไปให้เขา ลุง ลุงคะ อยู่นี่
ครับผม
เดี๋ยวหนูไปเอามาอีก มันมีอีก หนูเก็บไว้ให้ตั้งนานตั้งหลายเดือน ไม่เห็นสักที ให้แกไป เราเก็บไว้นานมากนะคะทุกคน ลุง เอาถุงไว้ให้หนูด้วยนะ ถุงนั้นน่ะ เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้รอบหน้าน่ะ อันนี้เอาไปเลย แล้วมันจะใส่หมดไหมเนี่ย อันนี้ก๋วยจั๊บเอาไว้ไปต้มกินค่ะ
ขอให้สุขมีความสุขความเจริญนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าลุงมาหนูจะเอาไว้ให้อีกไง
มันไม่ได้มา มันหนาว มันร้อน
ไม่ค่อยเห็น
มันต้องใช้เวลาพักผ่อน